ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ อันนี้ก็คลิปที่ สาม แล้ว เอ่อ วันนี้จะมาแชร์trick การหา ROE แบบ ROE นะ Return on Equity จากงบการเงินนะครับ ครับ เอ่อ ก็บอกว่า ก็จะบอกไปก่อนว่า ใครที่รู้แล้วก็อย่าดราม่าเลยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำคลิปนี้ เอ้ยอยากทำมาแหละ เออช่างมันเถอะ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลย คลิปนี้จะมาสอนหา ROE จากงบงบการเงินนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย เพราะว่า ROE เนี่ยมันจะเป็นของนักลงทุนเนาะที่เราต้องดูนะ อ่าในนี้ ROE มันเป็นของผู้บริหาร ผู้บริหารก็ชอบ ROE แบบสวยๆอย่างนี้ ของนักลงทุนก็ชอบ ROE เนาะ เออ มันก็เป็น return on equity นะ อ่า ขออภัยเรื่องลายมือนะ แบบงานรีบ <laughs> เออมา แล้วก็ อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบทำไมถึงบอกว่าต้องสอนหาในงบการเงิน เพราะว่าบางทีข้อสอบอะไรเงี้ย ข้อสอบหรือว่าหนังสือต่างๆอะไรที่เราเจออย่างเงี้ย มันแบบว่ากำหนดแบบพวก net income เนาะ เนี่ยตัว net income net income เนาะ ส่วนแล้วก็ equity equity อ่ะ อ่า นี่คือสูตรนะ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ นี่นะ เออ แล้วก็แบบ บางทีมันกำหนดมาให้ตรงตัวเนาะ แล้วแบบบางทีพอในชีวิตจริงเอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรกำหนดมาตรงตัว เออ ก็เลยวันนี้ก็จะแบบว่ามาหาสอน ROE นะ อ่ะ เราจะหาตัว net income กับ equity ได้ไง ก็คือในงบการเงินเอามาจากไหนก็คือ อ่ะ net income เราจะมาจาก profit and loss นะครับ เอ้ย พี เอส อะไรเนี่ย พี แอล ดี profit and loss นะ งบกำไรขาดทุนนะ ตัว net income นะ ผมเขียนกำกับไว้ก่อน หา net income นะ อันนี้ net income ก็คือกำไรแหละ เออ มา อ่ะ อันดับแรกเนาะ ก่อนจะมาเป็น net income เนี่ย ตัวบริษัทเนี่ยก็ต้องมีรายได้เนาะ อ่ะ revenue เนาะ revenue revenue แหละ เออ ช่างมันก่อน ผมให้เป็นสักรายได้เนาะสองสองล้านห้าแล้วกันสองล้านห้า อันนี้ก็ยกตัวอย่างเลขเลขกลมๆเลยนะ ต่อมาเรามีรายได้เนาะ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นต้นทุนก็คือ cost of goods sold อ่า cost of goods sold มีอะไรบ้าง ก็จะมีพวก เอ่อ direct material อ่า เขียนไว้นะ direct material เดี๋ยวผมมาแปลให้ทีนะว่ามันคืออะไร direct material เออ ขออนุญาตลายมือแล้วกัน ต่อไป direct labor แล้วก็ overhead นะก็ overhead นะ อ่า อ่ะ ผมให้ต้นทุนตรงเนี้ย อยู่ที่สี่แสนห้า เพราะว่ามันรวมกันเนาะต้นทุนเนี่ยอ่ะอยู่ที่สี่แสนห้า สามอันนี้นะเอแล้วเรานำมาหักกัน มันก็จะเหลือ เอ่อ เหลือเท่าไหร่วะ สอง เหลือ เหลือสอง สองล้านเท่าไหร่วะ เหลืออยู่ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะ <laughs> เออสองล้านห้า ลบ สี่แสนห้า ก็จะเหลืออยู่ สองล้านห้าหมื่นแล้วครับ อ่า ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะเออพอดีแบบ คิดเลขช้านะ ขออภัย อ่ะ พอเราหักอย่างเงี้ย พอเราหัก พอเราหักแบบว่าตัว cost of goods sold พวก direct material direct labor อะไรเงี้ย overhead อ่ะ ลืมบอกความหมาย direct material ก็คือแบบพวก วัตถุดิบทางตรงเนาะ direct labor ก็พวกแรงงานทางตรงอะไรเงี้ย แล้วก็ overhead ก็ค่าใช้จ่ายโรงงานนะครับ อืม มันเป็นต้นทุนอยู่แล้วเราก็ต้องหักไปเนาะ มันก็จะหักกลายเป็น EBITDA นะ ก็คือกำไรขั้นต้นอะแต่เราเรียกว่า EBITDA เลยนะ อ่ะ ผมขอเขียนตัว D D D อีกตัวหนึ่งนะ จริงๆ มันเป็นตัว D เนี่ย มันจะมี สาม ตัวก็มี พวก depreciation depletion แล้วก็ amortization นะ เออ ไอเนี้ย ต่อต่อไปเราเราก็ต้องหัก expenditure นะ expenditure จะหักพร้อมกับ depreciation นะ อ่ะ ก็คือใช้จ่ายบริการอื่นๆนั่นแหละ เออ แล้วก็ อ่ะ ผมเขียนว่า ดี ดี เอ แล้วกัน เอ่อ ผมให้สักอันนี้ห้าหมื่น เอ้ยห้าแสนเลยอะห้าหมื่นดิ <laughs> โทษนะครับ แล้วก็อันนี้สัก สักเท่าไหร่ดี เออหกหมื่นนะหกหมื่น อ่ะ แล้วอันนี้เราก็ต้องมาบวกกัน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ เออ ก็จะเป็นหนึ่งแสน หนึ่งหมื่น อ่าสอง สองล้านห้าหมื่นลบ ห้าหมื่น ลบ หกหมื่น ก็จะเป็น เหลือหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่ะ พอหักตรงนี้ ก็จะเป็น อี บี ไอ ที นะ อี บี ไอ ที เออ ก็จะเป็น อี บี ไอ ที อ๋อโอ้จะหมดแล้วหน้าแล้ววะอ่ะ งั้นหน้านี้เอาพวก profit and loss ก่อนละกัน เออ หัก อี บี ไอ ที แล้ว เป็น อี บี ไอ ที แล้วเนาะ ก็ทีเนี้ยเราก็จะมาหัก I ต่อ หัก I ก่อนนะครับ อ่ะ ผม interest แล้วกัน interest interest ผมตีกลมๆนะ แบบไม่ได้คิด สองเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวมันช้ายุ่งยาก ผมคิดว่า อ่ะ สัก สองหมื่นห้าพัน แล้วกัน อืม ลบ สองหมื่นห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เออ แล้วเนี่ยเราก็จะมาหัก tax หัก tax ก็จะเป็น earning before tax นะ อี บี ที นะ อ่า ก็จะเป็น อี บี ที เออ ต่อไปหัก tax tax สัก หมื่นห้าแล้วกัน เอ้ย tax สัก tax สัก สามแสนแล้วกันเว้ย <laughs> เออ แบบตีไม่รู้จะตีตัวเลขยังไงนะ คือแบบ เออ โทษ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  คือแบบเอาให้เห็นภาพนะ คือแบบเวลาไล่งบหาอะไรเงี้ย มันก็ต้องหาอย่างเงี้ยนะ หนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ ก็จะเป็น net income เอ้ย เอาตัวเล็กเปลี่ยนสีแล้วกัน อ่า นี่เราก็ได้นะ ตัว net income ตัวส่วนข้างบนนะ เราได้ละ เออ เออ นี่นะ นี่คือ net income นะ แบบหักแล้ว อ่ะ ก็การหา ไอตัว net income ของ อาร์ โอ อี เนี่ย หาอย่างนี้นะ เออ ถ้าสมมติแบบมันไม่ได้มีแบบตัวกำไรกำหนดมาให้แล้วเราก็ต้องหาอย่างนี้ ต่อไปตัว equity หาไงมา equity เราจะเอามาจาก balance sheet นะครับ ก็คืองบแสดงฐานะการเงินก็คือแบบว่างบดุลนั่นแหละ เออ มันก็จะมีสองข้างอย่างเงี้ยเนาะ ผมเขียนว่า บี เอส แล้วกัน balance sheet อ่ะ มันก็จะเป็นภาพนี้ เออ ปึ๊บ อืม มันก็จะเป็นภาพจังงี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นสินทรัพย์รวมนะ สินทรัพย์รวม เอ่อ ผมเรียกว่า จริงๆมันจะมีพวก พวกว่า ซี เอ อ่ะ พวกแบบว่า current asset แล้วก็ non non ซี เอ พวก non current asset อะไรเงี้ย เออ อะไรเงี้ย พวก liability อะไรเงี้ย สินทรัพย์หมุนเวียน ไม่หมุนเวียนที่ liability non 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 current liability เอ็น ซี แอล อะไรเงี้ย เออ ก็ว่าไป อ่า ผมเขียน อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้นนะ เออ แต่จริงๆมันจะมีสินทรัพย์หมุนเวียน หนี้สินไม่หมุนเวียนอะไรบ้าๆไปไป อ่ะ อ่ะ เขียนให้เห็นภาพ อ่ะ สินทรัพย์ อ่ะ ผมเขียนนี้เลย สินทรัพย์รวม ตรงนี้ก็เป็นหนี้สิน อันนี้ก็ equity ส่วนของผู้ถือหุ้นเนาะ อ่ะ สมมุตินะ อันนี้ล้านสอง สินทรัพย์รวมล้านสอง ผมให้เป็นสักหนี้สินน่ะ หนี้สินจะอยู่ที่สักประมาณ เอ่อ อ่ะ สัก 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 สักเท่าไหร่ดีทุกคน อ่า สัก แปดกับหก สิบสอง อ่ะ สัก สักห้าแล้วกัน สักหนี้สินสักห้าล้าน หนี้สินห้าล้าน เออ หนี้สินห้าล้าน แล้วก็ อืม แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นสักเจ็ดล้านนะครับ ก็จะได้ เอ้ย ไม่ใช่เจ็ดล้านดิ เจ็ดแสนดิ ห้าแสน เออ โทษทีนะครับ <laughs> เออเออนิดนึงนะ เพราะแบบ ขอโทษคำพูดคำจาเลยนะ แบบบางทีอาจจะไม่รู้เรื่อง คือแบบพยายามอธิบายแล้ว มันได้แค่นี้จริงๆ อ่ะ ก็ดุลกันเนาะ ก็ได้ล้าน ล้านสองพอดี เนี่ย แค่นี้เลย นี่เลย equity ที่เราจะเอามาหานะ ก็มีแค่นี้ ตรง ตรงนี้นะ แต่จริงๆอ่ะ มันต้องเป็น equity equity ตรงที่แบบว่า อ่า มันจะเป็นแบบว่า equity ที่เรานำมาเนี่ย มัน มันจะแบบว่า มันจะต้องใช้เป็นค่าเฉลี่ยของส่วนของผู้ถือหุ้นของต้นงวดและปลายงวดเนาะ แต่อันนี้เราตีกลมๆให้เห็นภาพ อ่า จริงๆมันจะเป็น ต้น เอ้ย มันจริงๆมันต้องเป็นต้นงวด ต้นงวดกับปลายงวดนะ เออ ส่วนของผู้ถือต้นงวดกับปลายงวดเอามาคิดแล้วก็หารสอง บวกกันหารสองนะ บวกกันหารสอง แต่เนี่ยเราเอาเลขกลมๆมาเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ได้แหละ เราได้แล้วมา เราก็มาแทนค่า อาร์ โอ อี นะ อาร์ โอ อี ก็คือ ตัวข้างบนเนาะ เราจำได้กันอยู่แล้วก็คือ net income อะ เท่าไหร่ หนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เออ ในเนี้ยตัวส่วนอะ เจ็ดแสน เจ็ดแสน อ่ะ เข้าสูตร หนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หาร เดี๋ยวตั้งใหม่กัน เขียนเครื่องคิดเลขกันนะ หนึ่งหกหนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หารเจ็ดแสน ปึ้ง มันได้ สองจุดสามหนึ่ง นะ ถ้าคูณร้อย มัน อ่ะ สองจุดสามหนึ่ง เท่าแล้วกัน อืม ไม่งั้นมันจะเยอะไป ถ้าคูณร้อยไปอีกอะนะ เออ จริงๆ อาร์ โอ อี มันเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เออ แต่แบบ เอาให้เห็นภาพแล้วกัน มา มันก็จะจบตรงที่อย่างนี้นะ ก็จบตรงที่นี้นะ เออ พอเราได้ สองจุดสามหนึ่ง อ่ะ นี่คือการหา อาร์ โอ อี ที่แบบว่ามันไม่ได้มีอะไรมาให้ตรงตัวนะ เราก็จะหาจากงบการเงินเนี้ย ก็คือ อ่า สรุปนะ net income เนี่ย เอามาจาก profit and loss แล้วก็ equity เอามาจาก balance sheet แค่นี้เอง เออ แล้วก็ อยากจะแนะนำเสริมเนาะ บางทีอ่ะ เราชอบมองว่าตัว อาร์ โอ อี สูงเนี่ย มักจะดี แต่บางทีอ่ะ อาร์ อี สูงอ่ะ มันจะทำให้หนี้อ่ะ หนี้ของตัวบริษัทนั้นอ่ะเยอะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นแบบ คือแบบตกผลึกนะ ก็เลยเอามาบอก เพราะว่าบางทีอ่ะ อาร์ โอ อี สูงๆ อะไรเงี้ย มัน มันทำให้หนี้เยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ผมผมแยกเป็นสองบริษัทแล้วกัน อ่ะ อันนี้ตัวอย่างใหม่นะ ตัวอย่างใหม่ เทียบเทียบกันนะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าจะเทียบ อาร์ โอ อี กันอ่ะ ผมผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า การที่จะเทียบ อาร์ โอ อี กันได้เนี่ย มันมันต้องแบบเทียบกับบริษัทที่มีลักษณะ อุตสาหกรรมเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันเนี่ย มันถึงจะเทียบกันว่ามันเป็นคู่แข่งอะไรกันอะไรอย่างนี้ ครับผม อ่ะ ผมให้เปรียบเทียบกันนะ ว่าทำไม อาร์ โอ อี เนี่ย มันส่งผลถึงหนี้ยังไง อืม ผมให้บริษัทแรกนะ สีดำเออ บริษัทแรก อ่ะ โอ้ย บริษัทแรก อันนี้หนี้น้อยนะ บริษัทที่สองอ่ะหนี้เยอะหนี้เยอะนะ อ่ะกำไรสุทธิ ร้อยล้านนะ ร้อยล้าน กำไรสุทธิร้อยล้าน แล้วก็สินทรัพย์รวม พันล้าน หนี้สิน สองร้อย เอ้ยสองร้อยล้านดิ <laughs> โทษทีโทษที สองร้อยล้าน ขออนุญาตลายมือนะ เออ น่าจะได้ยินเสียงพูดแหละ เออ ต่อไป equity นะ ขออนุญาต เออช่างแม่งไอ้เหี้ย <laughs> เออส่วนผู้ถือหุ้นนะ เออ ส่วนผู้ถือหุ้น ก็สักประมาณแปดร้อยล้าน แปดร้อยล้านละกัน แปดร้อยล้าน แล้วเนี้ย อ่ะ เรามาคิด อาร์ โอ อี เนาะ ก็จะเป็น อาร์ โอ อี เนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งร้อย หารแปดล้านหนึ่งร้อยล้านหารแปดล้าน ก็จะเป็นเท่าไหร่ กดเครื่องเลขหนึ่งร้อยล้านหารแปดล้าน คูณร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์สิบสองจุดห้า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ข้างบนก็ได้ เดี๋ยวผมคูณร้อยให้ดู อ่ะ บริษัทแรกหนี้น้อย อาร์ โอ อี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปบริษัทที่สอง กำไรสุทธิ ร้อยล้านเหมือนกันอะร้อยล้านเหมือนกัน สินทรัพย์รวมเหมือนกันเลย สินทรัพย์รวม พันล้านนะ พันล้าน อ่ะหนี้สิน แปดร้อยล้านนะหนี้สินแปดร้อยล้าน บริษัทที่สอง แล้วก็ equity ส่วนของผู้ถือหุ้น สองร้อย หา อาร์ โอ อี Net income เท่าไหร่ร้อยกับสองร้อย หา หนึ่งร้อย หารสองร้อย คูณร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้ให้อะไร สรุปก็คือ จริงๆเนี่ยคนเราเนี่ย ชอบ อาร์ โอ อี เยอะเนาะ อาร์ โอ อี เยอะๆเนี่ยมันก็แบบว่า สูงมันจะดึงดูดนักลงทุนเนาะแต่เดิมเนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ย อาร์ โอ อี สูงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้หนี้สินเยอะอะไรเงี้ย ดึงดูดนักลงทุนก็จริงแต่บางทีบาง เออหนี้สินอะมันเยอะทำให้ตัวส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นอะมันน้อยอะอะไรเงี้ยบางมันก็บางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปอะไรเงี้ยเออ อันนี้แบบว่า อาจแบบบางทีบางทีอาจจะมีเลเวลเลขยายธุรกิจเร็วอะไรอย่างงี้ด้วยเออก็เข้าใจได้นะ อืม แล้วก็ บางทีนะแบบมัน มัน บางที R อาร์ โอ อี สูงๆเนี่ยมันมันก็ดีเนาะบางทีแบบ คือตัวของส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันมันมีความเสถียรที่จะแบบสร้างกำไรได้ดีนะแล้วก็มีแบบ มีการบริหารทุนของผู้ถือหุ้นแบบ ที่ดีด้วยเดี๋ยวแบบอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีเกณฑ์ต่ำออกไปเงี้ยถ้าแบบต่ำมากๆก็อาจจะแสดงว่า อาร์ โอ อี เนี่ยตัว ตัวบริหารทุนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะก็แล้วก็กำไรน้อยอะไรเงี้ยบางที อาร์ โอ อี มันสูงเกินไปต่ำเกินไปเราก็ต้องมาดูด้วยพิจารณาด้วยจากตัวเลขเนี่ยบางทีเราจะดูแค่ อาร์ โอ อี ไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันต้องดูตัวไส้ในมันด้วย อะไรเงี้ยครับ อืม อ่าพูดถึง อาร์ โอ อี แล้วสมมติ อาร์ เอ บ้าง อาร์ เอ ก็ ถ้าข้อดีเนาะ ก็คือ อาร์ เอ ถ้าสูงๆเนี่ยมันก็แบบเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะเออ ไม่ใช่แบบดูตัวเลขแบบเพียวๆอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องแบบมาดูอย่างนี้ด้วยบางทีแบบ อาร์ อี อาร์ เอ สูงก็จริงแบบบางทีแบบหนี้สินเยอะคือแบบข้างในแบบ เฟิ่นเฟ้ออย่างนี้ก็ไม่ได้นะอ่าก็แบบเป็นตัวอย่างทั้งสองอันนี้นะครับ อืม ก็น่าจะจบที่ประมาณนี้เออเอ้ย ผมบอกอีกดีกว่า อาร์ อี สูงเนี่ย อาร์ อี สูงมันมีจุดเสี่ยงนะ ก็คือเนี่ยอ่ะจุดเสี่ยงก็คือเนี่ยอย่างนี้เลยหนี้เยอะ หนี้เยอะแล้วก็ การแบบว่าการจ่ายดอกเบี้ยเยอะถ้ากำไรลดอ่ะมันจะลำบากอ่า อะไรเงี้ยบางทีมันก็เสี่ยงเจ๊งด้วยอืม ประมาณนี้นะ ก็ไม่น่ามีแล้วแหละ <laughs> ก็เนี่ยแหละนะก็แบบมาสอนแบบ หา อาร์ โอ อี จากงบกำไรขาดทุนงบกำไร งบงบกำไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งบกำไรงบการเงินจากงบการเงินเพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราทำจริงๆอ่ะแบบหาจริงๆมันแบบ มันไม่ได้มีอะไรกำหนดมาตรงตัวอันนี้ก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยนะ อ่ะ สรุปให้ฟังใหม่อีกที ROE เนี่ย net income เอามาจากงบกำไรขาดทุน profit and loss equity เอามาจาก balance sheet อ่ะ แล้วก็ equity เนี่ย อ่านี่ผมตีเลขกลมๆง่ายๆจริงๆ มันต้องเอาต้นงวดกับปลายงวดบวกกันแล้วก็หารสองนะ เอาเป็นค่าเฉลี่ยมาคิด เออ จริง ๆ แบบผมจะเอาแบบ DuPont มาใช้ด้วยนะแบบจะได้รู้ที่มาที่ไปแต่แบบเออ มันอาจจะเยอะไป อันนี้ก็เลยมาสอนหาแบบเบื้องต้น เรียกว่าแบบมันก็ไม่ใช่เบื้องต้นหรอกจริง ๆ แบบหาอย่างเงี้ยมันแบบหาแบบขั้นสูงนะ เออ จริงๆมันก็คือแบบหาแบบขั้นสูงแบบเบื้องต้นแหละ เออ แบบไม่ได้ลึกอะไรมากแต่แบบ ปูปูขั้นสูงเบื้องต้นอ่ะ เออ หาจริงๆนะ ต่อไปก็เรื่องคลิปคลิปท้ายก่อนเปิดเทอมเนี่ยผมก็จะมาทำเกี่ยวกับว่าการกดใช้เครื่องมือเนาะเป็นเครื่องคิดเลขแล้วกันเดี๋ยวรอกลับบ้านไปอัดนะก็แบบตั้งกล้อง ก็จะเป็นหาพวก I R R N N N P V D P B Payback Period อะไร Modify Duration อะไร M I R R อะไรเงี้ยฮะ เครื่องมือนะฮะ แล้วก็ N F V ก็จะมาสอนหาสอนกด แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นคลิปท้ายก่อนเปิดเทอมได้อีก ผมจะมาแบบ หาแบบพวกสอนแบบอันนี้หา residual income นะ residual income แล้วก็อันนั้นก็จะอยู่ในส่วนวิเคราะห์ตราสารทุนเนาะ แล้วก็อันนี้มาใน topic เรื่อง Financial statement analysis นะ อืม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็นี่แหละ สอนหา R O E ในงบการเงินว่าเราเอามาจากไหนที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย มันมันได้มากำหนดมาให้แบบถ้าเราทำจริง ๆ อันเนี้ยนะ เราเป็นนักลงทุนก็มันต้องดูแบบตัวไส้ในด้วยไม่ใช่ดูแค่ R O E เงี้ยครับ เออ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ครับผม ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือ ไอ ซี Investment Consult ก็คอมเมนต์บอกได้ครับผมฝากติดตามช่องทางหรือสงสัยอะไรทักมาเลย ไอ จี Attentive Trading แล้วก็หรือ Facebook ธนพลอาดีครับ ครับผมขอบคุณครับ